สวัสดีค่ะ นี่เป็นกันสาด TFR นะคะ รุ่นแคปนะคะ หน้าบวกคู่หน้าบวกแคป ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นงานอะคริลิก สีดำนะคะ ชุดหนึ่งก็ได้สี่ชิ้นคู่หน้าและก็คู่หลังนะคะ มี สาม เอ็ม ข้างหลัง พร้อมนะคะ เอาไปติดตั้งได้เลย ทำความสะอาดตัวรถให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วก็เอากันสาดทาบ แล้วก็ลอก สาม เอ็ม ติดนะคะ ใครมองหากันสาด TFR หรือว่า Dargon Eye อยู่นะคะ รุ่นแคปนะคะ ถ้าเกิดซื้อเฉพาะคู่หน้าก็ หกเก้าเก้า นะคะ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี้ได้หน้าบวกแคปนะคะ เดี๋ยวให้ดู สาม เอ็ม ข้างหลังนะคะ มี สาม เอ็ม แบบนี้นะคะ ลอกติดตั้งได้เลย